ครับผม นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เพาะเม็ดนะครับ ตอนนั้นนำเสนอไปแล้วนะฮะตอนเริ่มทำครีเอเตอร์ใหม่ๆอ่ะ ต้นเล็กกว่านี้ตั้งเยอะ ดูตอนนี้ดิโอ้โห โตไปนะครับอันนี้เป็นทุเรียนที่เพาะเม็ดจากจันทบุรี4นะครับพันจันทร์4พันจันทบุรี4กินแล้วผมประทับใจมากว้าวมากอ่ะ เก็บเม็ดไว้เลย เอามาจิ้มไว้นะอันนี้2 ปี เฮ้ยโตเร็วมาก เดี๋ยวผมจะได้พันธุ์ใหม่ เพราะว่าทุเรียนที่เอาเม็ดมาเพาะจะไม่ใช่พันธุ์เดิมแล้วนะครับเขาจะกลายเป็นพันธุ์ใหม่ ก็คือว่ากลายพันธุ์นั่นเอง แต่ขึ้นอยู่ว่ากับว่าจะกลายดีหรือไม่ดี <laughs> ถ้าฟุกก็จะได้พันธุ์ดีเลยครับ เราก็จะได้ทุเรียนพันธุ์ใหม่ เราดูดีว่า ผลออกมาเนี่ยจะดีไหมนะฮะ แต่ว่าเขาโตเร็วมากเลยอะ2 ปีพุ่งขึ้นไปเลยอะครับ จิ้มจากเม็ดเลยนะครับ กินเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมาจิ้มดินไว้ตรงนี้เลยอะ เนี่ยจิ้มไว้2 เม็ดอะ ขึ้นมา2 ต้นเงี้ยครับ อุ้ยโตเร็วนะ เนี่ยพี่ๆที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ เอาทุเรียนไปปลูกแทนป่าก็ได้นะ <laughs> แล้วมันจะให้ผลผลิตเราด้วยเพื่อเราได้ฟุกได้พันธุ์ใหม่ครับผม สวยงาม ตรงโซนนี้ผมจะสร้างให้เป็นป่า เพราะว่าเนี่ย มีไม้ป่าอยู่มีสัก มีไผ่ หลายอย่างครับติดป่า แล้วก็เอาทุเรียนมาผสมด้วย ให้เป็นไม้ป่าไปเลย ผมชอบธรรมชาติ สวยงาม มีไม้ผล มาผสมด้วยไม้ป่าด้วย ก็จะดูอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นธรรมชาติเกื้อกูลกัน เราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับ เพราะว่าธรรมชาติเขาจะรักษากันอยู่แล้วฮะ ตรงโซนที่รกๆอ่ะผมสังเกตว่าเขาจะงามดี เขาจะพุ่งดีโตเร็วดีกว่าโซนที่แบบ โล่งๆอะครับ แต่ตอนใหญ่แล้วอันนี้เราก็ยังไม่ทำไม่ถึงนะครับเราเลยไม่รู้ แต่ ตอนเล็กอ่ะเขาจะชอบตรงที่มันร่มๆจะโตดี สวยงามนะครับผม ชอบมากเลยอ่ะกับต้นไม้เนี่ยนะ <laughs> ผมปลูกต้นไม้แล้วผมมีความสุขมากเลย เป็นคนบ้าต้นไม้นะครับ ยิ่งอยู่ในป่าอะไรเงี้ยนะมันเย็นเนาะ อากาศมันแบบสดชื่นนะครับ ลำไยก็มีนะ ลำไยก็อยู่ในป่าเหมือนกันนะครับ เนี่ยเขาออกลูกอยู่นะ นี่ไม่ทำอะไรไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำอะไรทั้งสิ้น เนี่ยครับผม โอ้คลิปนี้ยาวแล้วขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ